อยู่ นา บ้านนาทุ่งครับ ถ้าจำได้นะครับไร่นี้ มาที่แรก หญ้าหลายจักหน่อยนะครับ ก็เลยตัด ตัดใบ ตัดใบแล้วใส่ขี้ไก่นะครับ แล้วก็ เร่งใส่ปุ๋ยหมัก นะครับ นี่ครับ เป็นว่า พอ อันนี้แล้วครับพอฮอดช่วงถอกนะครับ ถอกดีนะครับ แต่ว่าอยากล้มแล้วบัด อาจสิน้ำหลายโพด ล้มอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าปีนี้ ถอกดีเหลือเกิน นะครับไร่นี้ ก็มีบางคนบอกว่า มัน ข้าวนี่บ่สมควรตัดใบเพิ่นว่านะครับ ผมก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าก็ สำหรับนานี้แล้วถือว่าใช้ได้ครับดีเลยล่ะ บ่เคยแน่นปานนี้จักเทื่อ นะครับ ถือว่าออกมาแน่นเลย ดีมาก นะครับ ตัดใบแล้วก็ใส่ขี้ไก่ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมักนะครับบำรุงหมาก ส่วนแอวอ่อนก็เริ่มล้มครับ ล้มละ นะครับคาดว่าอีก สี่ห้ามื้อนะครับ สี่ห้ามื้ออาจสิมาเกี่ยว ว่าแม่นบ่เคย บ่เคยงามปานนี้จักเทื่อครับ ปีนี้ มาเบิ่งว่า มันสิก้มให้บ่นะครับแต่ว่าก็น่าสิ ก้มอยู่นะครับสำหรับไร่นี้ แต่ก่อนเพิ่นสิแดงไปเลย ถอกมาแล้วก็แดงบ่ก้มนะครับติดโรค ปีนี้น่าสิได้ผลอยู่ครับ โอ้ ตัวนี้ตัดใบบ่นี่แน่นคือกันครับแน่นแล้วก็ล้มเลย แน่นแต่ว่าน้ำหลายครับอาจสิต้อง เอาน้ำออกล่ะ นี่ครับ เอวอ่อนไร่สุดท้าย มาน่องมาแน่ง นะครับก็มีห่วงแน่น้อยนึง บ่ได้ผล นะครับ สำหรับไร่นี้น้ำก็พอมี นะครับแต่ว่าแพ้หญ้า ตัวนี้บ่ได้ผลปานใด นี่เพิ่งใส่ ใส่ปุ๋ยไปนะครับ เริ่ม เริ่มถอก แจทั้งพุ่น มันต่ำทั้งพุ่นนะครับ ถอกแล้ว ทั้งพี่หญ้า บางส่วน ใส่ปุ๋ยประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ส่วนนี้ ส่วนเขียวๆนี่ แต่ก่อนนี่เหลือง ที่ลงไว้เธอก่อน เอ้า เจอแมงทับอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ เห็นตามธรรมชาติครับ แมงทับ เฮ้อ อาจจะเป็นตกเก่าก็ได้ครับ ที่เราเคยถ่ายไว้ นี่ เวลาประมาณห้าโมงเช้าตอนนี้ สวยๆเลย โอ้โห นะครับ เห็นเป็นเทื่อที่สองแล้วครับ รอบก่อนเราเห็นอยู่นั่นแหละ ห่างไปประมาณ สิบยี่สิบ เมตรนะครับ แต่ว่าผ่านมาเป็นเดือนนะครับ ยังได้เห็นอีกอยู่ ตามธรรมชาติ เดี๋ยวเราลอง กดถ่าย ภาพนิ่งลองเบิ่งมันตัดหรือจั่งใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เพิ่นพยายามสิบินขึ้น โตอ้วนดีขนาดนี้ หาหม่องบินเอา เอาอ้วนหลาย กลับโตบ่ได้บ่ อืด โอ้ไปบ่เป็น เดี๋ยวเราเบิ่งเขาไปก่อนครับ ให้สิ น่าสิเสียหาย ที่สุดนะครับในไร่นี้ โดยเฉพาะทั้งพูน แดงเลยครับ เป็นหญ้า เป็นดอกหญ้าไปเลย เสียหายสุดแล้ว ทั้งพี่ก็มีแต่หญ้าครับนี่ ทางไกลเฮานี่ก็มีแต่หญ้า เสียหายสุดเลย ไร่นี่ก็ประมาณ สองงานน่าสิมีอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเราไปเข้าห่มก่อน กำลังสีเขียวนะครับ ใส่ปุ๋ยไป อาทิตย์หนึ่งเขียวขึ้นมา ไวอยู่ครับ ลุ่มนี่ก็เขียวครับแต่บ่ทันได้ ถอกบ่ทันมีนะครับมีอยู่แต่น้ำแจ ถอกมาหน่อยหนึ่ง เนี่ย เป็นว่า นกไก่นานกไก่นา นกไก่นา ไปไหน ข้ามห้องบ่ ข้ามห้องไปแล้ว ครับเป็นว่า บ่ค่อยได้ผลอยู่หนึ่ง ไร่หนึ่งสองไร่ครับตอนนี้ นะครับอาจสิ ใส่ปุ๋ยบ่ทันหรือว่า สู้หญ้าบ่ได้นะครับ ขึ้นได้หรือบ่ อ้วนจึ อ้วนจึขึ้นบ่ได้ พลิกโตก็บ่ได้ครับ ดุกดิกดุกดิก อ่ะบ่ท่าเบิ่งดอกครับ เพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นสิขึ้นบ่ได้ง่ายดอกนะครับ อ่ะมีให้เห็นจักหน่อย นะครับมี อยู่แจนี่ให้เห็นหน่อยหนึ่ง ที่เหลือเป็นหญ้านะครับนะ ตัวนี้เสียหายหลายแน่ ตัวนี้เพิ่งสิเขียว ต้องท่าเบิ่งอีกครับ โอ้ ตรงนี้ที่น้ำหลายกว่าหมู่ ล่มไปแล้วครับ น้ำมันสิมารวมอยู่นี่ จั่งไหลข้ามมานี่นะครับ พู้นแหล้วมันก็สิประมาณเพียง เกือบเพียงเอิกนะครับนี่เส้นนี้ ฝั่งนี้สิต่ำกว่า ก็ ใช้ได้อยู่ครับ ไฮ่นี้ ตัวนี้จั่งมีแต่หญ้านะครับ ไถยากเฮ็ดยากครับไฮ่นี้ อาจสิได้ผลหน่อยแหน่ เราเบิ่งทางร่องพี้ครับบัด ตัวนี้แนมบ่เห็นนะครับ ตัวนี้อยู่ริมร่อง แนมเข้าไป มันสิ โตนมาทางนี้ อ่ะมื้อนี้เราก็ได้เห็น แมงทับนะครับแมงทับอีกเทื่อหนึ่ง มาเทื่อก่อนก็เห็นเทื่อนี้ก็เห็นนะครับ แต่มื้อนี้อยากอ้วน อยากอ้วนแหน่ พลิกคิงบ่ได้พลิกโตบ่ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ครับ โดยรวมแต่ว่าพวกที่บ่ทันสมบูรณ์ ก็มีเป็นเวิ้งใหญ่ๆอยู่ จั่งมาเบิ่งอีกประมาณอีกจักเดือนหนึ่งครับ มื้อนี้วันที่ สิบนะครับ จักยี่สิบนี่มาเบิ่ง ยี่สิบตุลานะครับ สำหรับมื้อนี้ นะครับก็แดดจ้าเหลือเกิน หมอสิตากข้าวแล้วนะครับ เดินทางมานี่คน ตากข้าวนำทางเต็มนะครับ เห็นท้ายรถแล้ว ฝนน่าสิเบิดแล้วล่ะครับบัดนี้ สิบ สิบตุลานะครับ เหมาะตากข้าวแรง แดดจ้าดี สำหรับปีนี้ก็ทางล่างก็ อยาก อยากแพ้ฝั่งทางเทิงแหน่ ฝั่งทางทิศใต้จักหน่อยนะครับ ฝั่งทางเหนือเฮานี่ก็ เสียหายคักๆให้หนึ่งนะครับประมาณ ให้เต็มๆให้บักใหญ่ ครับ เดี๋ยวอีก ช่วง วันที่ประมาณยี่สิบตุลาเฮามาอีกเทื่อนึงครับ แต่ว่าส่วนเทิงนะครับเขาเอลออนนี่สิ สิเกี่ยวอีกประมาณ สี่ห้า มื้อนี่สิมาเกี่ยวแล้วนะครับ เป็น เป็นปีที่เขา ใส่ได้ทีเดียวนะครับ ทางว่าผู้เฒ่านี่มานะครับมาเป่งน้ำมื้อนี้ มาแบบบ่ได้นัดกันครับมาพ้อกันอยู่พี่ ปล่อยมา บ่ทันลงมาพี่บ่ ยังไหลคอยอยู่ครับทางนี้ เพราะว่าอยู่ให้หน้าปล่อย สามสี่ คลองแล้วนะครับสอง สามสี่ไร่แล้ว แล้วอีกสอง สองไร่ครับแต่พอเมื่อยก่อนนั่งพักละ ยังไหลค่อยๆหน่อไม้น่าสิเบิดแล้วครับช่วงนี้ น่าสิบ่มีแล้ว ปิดท้ายไปกับหยัง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไอ้ เขาแอลออนตรงทางเขานี่น้อยหนึ่งครับ น้อยหนึ่งนะครับเพราะ แม่นว่าอีก สี่ห้า มื้อพอเอาอีหลีบ่นะครับ ตอนนี้เหลืองกล้วยแล้วครับ แต่ว่าก็ยังติดเขียวอยู่ ยังติดเขียวอยู่ พ่อใหญ่ไป ขุด ขุด ระบายน้ำอีกแล้ว นะครับก็สิประมาณนี้ อ่ะมีเขียวๆจักหน่อย แต่ว่าส่วนเหลืองกัดลายแล้วนะครับ สามสี่ มื้อ น่าสิพอเกี่ยวครับ ถิ่มท้ายไปกับ ข้าวแอลออนครับอีก สี่ห้า มื้อมาเบิ่งตอนเกี่ยว สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ